5 ปีนักษัตรเกิดช่วงนี้ฝันเป็นลางโคตรแม่น ก่อนที่จะไปฟังอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้กับแม่หมอด้วยนะคะสำหรับชาว 5 ปีนักษัตรเกิดดังต่อไปนี้นะคะ ช่วงนี้ความฝันของคุณจะเป็นลางบอกเหตุค่อนข้างที่จะแม่นยำมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภนะคะ หรือเกี่ยวกับเรื่องของกรรม บางคนอาจจะงงนะคะแล้วก็สงสัยว่าเอ๊ะความฝันมันจะไปเกี่ยวนะคะอะไรกับกรรมนะคะที่เราเคยทำมาสามารถเกี่ยวได้ค่ะบางครั้งนะคะ เราอาจจะเคยกระทำกรรมอะไรเอาไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรรมทำแท้งกรรมฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะคะ เจ้ากรรมนายเวรอาจจะมาเข้าฝันเพื่อขอบุญนะคะ ส่วนบุญส่วนกุศลจากเราก็เป็นได้ สำหรับความฝันนะคะก็จะมีทั้งลางนะคะดีแล้วก็ไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณนะคะนะอ่ะเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า 5 ปีนักษัตรเกิดนั้นมีปีอะไรบ้างสำหรับปีนักษัตรทั้ง 5 ปีเกิดนะคะ ที่ช่วงนี้ความฝันนะคะ เป็นลางบอกเหตุที่โคตรแม่นนะคะ ได้แก่ 1. ปีชวด 2. ปีขาน 3. ปีมะโรง 4. ปีมะเมีย และ 5 ปีกุลนั่นเองค่ะ สำหรับ 5 ปีนักษัตรเกิดนะคะ ที่แม่หมอได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ช่วงนี้เนี่ยความฝันจะแม่นมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภนะคะ หรือเกี่ยวกับเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรนะคะ เกี่ยวเรื่องของกรรมอย่างที่แม่หมอบอกนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราฝันถึงเลข ฝันถึงสิ่งที่ดีๆนะคะ เราก็อธิษฐานให้มันเป็นสิ่งที่ดีภายในเร็ววัน แต่ถ้าเราฝันนะคะสิ่งที่ไม่ดีหรือเกี่ยวกับเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรกรรมต่างๆนะคะ ให้เราไปทำบุญแล้วก็กรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรก็สามารถช่วยแบ่งเบานะคะ กรรมตรงนั้นได้ ใครที่เกิดใน 5 นะคะ ปีนักษัตรเกิดนี้บ้างคะไหนมาคอมเมนต์คุยกันหน่อยสิคะว่าตอนเนี้ยฝันของคุณเนี่ยเป็นรางจริงหรือเปล่า